สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาสปอยนิยายเรื่อง ABODesire กันต่อ อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี ที่ สิบแปด แล้ว คือเรื่องนี้คือดีมากชอบมากนะคะ มันเป็นนิยายที่ทำให้เรารู้สึกแบบเออสนุกดีอะมีความแปลกใหม่ตลอด เราชอบความมีความงอนกันเล็กๆน้อยๆแต่ฮวาหยงเขาก็มีเล่ห์เหลี่ยมของเขา เป็นคนที่เก่งฉลาดมากๆ และเราจะมีแซมเรื่องของคู่รองเข้ามาด้วย อี พี วันจันทร์เนี่ยน่าจะเป็นของคู่รองเต็มๆเลย ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ใน อี พี นี้ก็จะมีทั้งของคู่รองแล้วก็คู่หลักเออปนกันไป เราพยายามจะทำให้มันเข้าใจเส้นเรื่องไปพร้อมๆกัน จะไม่ต้องเล่าย้อนไปย้อนมาเผื่อทุกคนอาจจะงงกันนะคะ ส่วน อี พี แรกๆเราจะไม่ได้เล่าลงรายละเอียดมาก ก็จะเหมือนสรุปรวบยอดมา เอาแต่ใจความสำคัญมาให้ทุกคนนะคะ ก็ฝากรอกันด้วย เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเริ่มสปอยตอนต่อไปกันได้เลยค่ะ
พอเขาลืมตาตื่นขึ้นมา เขาก็นึกถึงฮวาหยงเป็นสิ่งแรก และสิ่งที่เขานึกถึงก็คือฮวาหยงบอกเขาตลอดเวลาตื่นเนี่ยต้องค่อยๆลุกอย่าลุกพรวดพราด มันจะทำให้หน้ามืดทุกเช้าฮวาหยงจะคอยพูดแบบนี้กับเขาเสมอ แต่วันนี้เขาตื่นมาไม่เจอฮวาหยงนะ แต่ก็ทำตามที่ฮวาหยงบอกทุกอย่าง ก่อนจะลุกเขาจะนอนนิ่งๆก่อนสักพักแล้วค่อยลุกขึ้นมาไม่ลุกพรวดพราดเลย เขาก็ทำตามที่ฮวาหยงบอกทุกอย่าง เขากลัวว่าฮวาหยงจะหาเรื่องมาลงโทษเขาพอเขาตื่นขึ้นมาเขาก็ได้รู้ว่าฮวาหยงไม่อยู่ ฮวาหยงออกไปพบพ่อเขา และเขาก็เข้าไปตรวจกับแพทย์ หลังจากที่ตรวจอะไรเสร็จปุ๊บ เขาก็แต่งตัวเตรียมจะไปทำงานต่อ แต่สักพักหนึ่งฮวาหยงก็เดินเข้ามาในห้อง เข้ามากอดเขาจากข้างหลัง พอเขาเห็นหน้าฮวาหยงปุ๊บ เขาก็หันไปถามฮวาหยงว่าไปไหนมา นายไปหาพ่อฉันมาหรอ ฮวาหยงก็พยักหน้านะคะ แล้วก็บอกไปว่าไปเหอชือมาคุยกับพ่อคุณนิดหน่อย คุณเซิ่งเลยถามว่าคุยเรื่องอะไรกัน ฮวาหยงเลยตอบไปว่าก็เรื่องธุรกิจนะ เปรียบเทียบระหว่างธุรกิจ X Holding กับธุรกิจของผม เขาก็พูดศัพท์ธุรกิจออกมา คุณเซิ่งเลยตัดบทไปว่าพูดภาษาคนหน่อย ฮวาหยงเลยตอบไปว่าพ่อคุณไม่เหมือนคุณ เซิ่งเลยถามว่าอ๋อก็ใช่สิเขาไม่สนเรื่องอะไรหรอกนอกจากธุรกิจกับเงิน ฮวาหยงก็พยักหน้าและพูดต่อว่าเขาเหมาะจะทำธุรกิจ คุณเซิ่งเลยตอบไปว่าเห็นแกได้จนไม่ยอมรู้จักเตียงทั้งชีวิตเขารักแต่งานกับเงินทั้งนั้นแหละ ฮวาหยงก็พยักหน้าตอบไปว่าก็ดีออก เซินเซาอยู่เลยถามไปว่าดีตรงไหน ฮวาหยงก็ตอบไปว่าเพราะงานกับเงินผมมีหมด แปลว่าคุณพ่อคุณไม่มีเหตุผลที่จะไม่ชอบผม เขาก็ตอบไปยิ้มไป เซินเซาอยู่เลยหันมาเผชิญหน้า แล้วก็บอกไปว่าไม่คิดว่าคุณฮวาจะมองโลกสวยขนาดนี้ ฮวาอยู่ก็เข้ามาออดอ้อนคุณเซินนะคะ ทำตัวเหมือนแมวขี้อ้อนมาก เขามองโลกสวยตลอด ตอนผมเจอคุณตอนแปดขวบ วันนั้นก็คิดแล้วว่าจะแต่งงานกับคุณที่ไหน คุณเซิงก็เลยถามไปว่าแปดขวบจะไม่รีบไปหน่อยเหรอฮวาหยงเลยตอบไปว่าไม่รีบครับผมกำลังวางแผนว่าจะหลอกคุณยังไงดีต่อมนี้เกิดมาเพื่อคุณคุณเซิงก็ว่าฮวาหยงเป็นคนคลั่งรักนะคะฮวาหยงก็ยอมรับแล้วก็บอกไปว่าผมเป็นคนคลั่งรักแต่รักแค่คุณนะคุณเซิงเลยถามไปว่าแล้วจะถั่วลิสงล่ะฮวาหยงเลยตอบไปว่าเพราะผมรักคุณจึงมีถั่วลิสงก็เลยรักถั่วลิสงด้วยคุณเซิงเลยแกล้งแย่ไปว่าความรักของนายเนี่ยมีค่านักนึงไงฮวาหยงก็ตอบทีเล่นทีจริงว่ามีค่ามาก เอ็กโฮลดิ้งทรัพย์สินล้านล้านล้านผมคุมทั้งหมดพินัยกรรมทั้งหมดก็ยกให้คุณกับถั่วลิสงคุณเซิงพอได้ยินประโยคเนี่ยเขารู้สึกหงุดหงิดเลยตอบไปว่าฉันสนเงินนายหรือไงแต่ก็คิดเสียดายนะคะเลยพูดต่อว่าดูท่าถั่วลิสงจะกลายเป็นเศรษฐีที่อายุน้อยที่สุดในประเทศฮวาหยงพอเห็นสีหน้าคนเซิงเนี่ยก็รู้คนเซิงไม่โอเคกับการที่เขาพูดแบบนี้เขาเลยเข้าไปขอโทษบอกว่าขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจจะพูดแบบนี้ตั้งใจจะอวดคุณแต่คงพูดผิดจังหวะไป คุณเซิงก็ดึงมือฮวาหยงออกแล้วบอกไปว่าเขาไม่ได้โกรธอย่ามาทำเสื้อยับก็พอฮวาหยงกลัวคุณเซิงโกรธมากก็เข้าไปขอโทษขอคุณเซิงกอดหน่อยแต่คุณเซิงตอบไปว่าตอนนี้บ่ายโมงแล้วเขามีงานต่อฮวาหยงเลยบอกไปว่าให้รอก็ได้ผมอยากกอดตอนนี้คุณเซิงเนี่ยพยายามจะหลบแต่สุดท้ายก็ยอมให้ฮวาหยงกอดเพราะฮวาหยงก็เอาแต่วอแวร์เขาอยู่นั่นและพอได้กอดคุณเซิงฮวาหยงก็เอาแต่ขอโทษว่าผมขอโทษผมรักคุณนะผมไม่ได้ตั้งใจจะพูดแบบนั้นจริงๆเขาก็แต่ขอโทษนะคะคุณเซิงเลยบอกไปว่าเขาไม่ได้โกรธแต่ฮวาหยงก็ยังขอโทษอยู่บอกคุณเซิงไปว่าคุณเซิงอย่าโกรธอีกเลยนะถ้าคุณโกรธผมผมจะร้องไห้จริงๆแล้วนะคุณเซิงเลยหันไปบอกว่างั้นก็ลองร้องให้ดูหน่อยสิฮวาหยงอึ้งเลย <laughs> ฮ่าเขาก็หัวเราะนะคะแล้วก็บอกไปว่าคุณเซิงเหมือนจะชอบทำให้ผมร้องไห้จริงๆเลยนะคุณเซิงยังจำสีหน้าของฮวาหยงตอนร้องไห้ได้ตอนที่เขาเจอกันที่โรงพยาบาลเขาก็เห็นฮวาหยงร้องภาพนั้นยังจำติดตาเขาอยู่เลยแต่คุณเซิงก็รู้ว่าอินิกมาเนี่ยไม่ค่อยร้องไห้เป็นเพศที่มีจิตใจแข็งแกร่งมากการร้องไห้กับอินิกมามันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อปกติแล้วอินิกมาจะไม่มีความรู้สึกสงสารหรือรู้สึกสิ้นหวังยอมแพ้เงี้ยมันจะไม่มีในอินิกมาเลยเพราะมันเป็นเพศที่แข็งแกร่งที่สุดจะไม่มีความรู้สึกนั้นเลยแต่ฮวาหยงเขารู้ว่าคุณเซิงชอบคนที่อ่อนแอร้องไห้ง่ายเป็นพวกบอบบางตัวต้องการคนปกป้องตลอดเวลาเขาก็เลยต้องไปหาจิตแพทย์ปรึกษาจิตแพทย์เขาอยากร้องไห้ต้องทำยังไงจิตแพทย์อ่ะก็ให้คำแนะนำเยอะมากแต่จิตแพทย์ไม่รู้ว่าฮวาหยงเป็นอินิกมาไงเขาก็ลองให้ฮวาหยงนึกถึงเรื่องที่สิ้นหวังเรื่องที่เสียใจเรื่องอะไรต่างๆที่ทำให้คนหนึ่งสามารถร้องไห้ได้แต่ฮวาหยงไม่เคยมีความคิดนั้นเลยไม่มีความหวาดกลัวไม่มีความสิ้นหวังและไม่เคยคิดว่าอะไรที่ทำไม่ได้ไม่มีอะไรที่สามารถทำให้เขาร้องไห้เลยพอยิ่งคุณหมอบอกว่าข้อนี้ไงลองทำอันนี้ดูสิลองเป็นแบบนี้ลองนึกถึงอันนั้นอันนี้ฮวาหยงนึกถึงแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอยากร้องไห้ไงมันก็เป็นสิ่งสิ้นคิดมากเขากลับมาจากนั้นด้วยความว่างเปล่าแต่ก็ต้องมาฝึกกับตัวเองว่าจะทำยังไงให้ร้องไห้เขาฝึกอยู่นานหลายปีกว่าจะทำได้เขาต้องทำให้ได้ เขาต้องร้องไห้ให้ได้ ถ้าเขาร้องไห้ไม่ได้ สิ่งที่เขาจะเสียไปก็คือคุณเซิง เขาจะไม่สามารถอยู่กับคุณเซิงได้ เขาเลยจำใจต้องร้องไห้ และนั่นเป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เขาร้องไห้ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเขาร้องไห้ไม่ได้ เขาอาจจะไม่ได้ครอบครองคุณเซิง เพราะว่าหยงเป็นคนที่มีตรรกะป่วยมาก เป็นความคิดแปลกๆมาก คุณเซิงพอเห็นฮวาหยงทำหน้าจริงจังเหมือนพยายามจะร้องไห้ เขาเลยบอกฮวาหยงไปว่าเขาไม่ได้ตั้งใจทำให้ฮวาหยงร้องไห้ นิกมาที่เอาแต่ร้องไห้ ถ้าพูดไปใครๆก็คงจะหัวเราะจนฟันร่วง ฮวาหยงเลยตอบไปว่างั้นคุณจะบอกใครได้ไหม ถ้าทุกคนรู้ว่าผมเป็นนิกมาแบบนั้นต่อไปเจ้าถั่วลิสงก็ต้องเรียกคุณว่าคุณแม่แล้ว พอคุณเซิงได้ยินอย่างนั้นก็คือพูดตะกุกตะกักเลยว่าอะไรใครแม่กันฮวาหยงก็ได้แต่ยิ้มไปให้คุณเซิงนะคะ เขาไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลย สักพักหนึ่งฮวาหยงก็ปล่อยฟีโรโมนออกมา มันเป็นฟีโรโมนที่คอยปลอบประโลมเขาและลูก เวลาได้รับกลิ่นนี้จากฮวาหยงอ่ะ เขาจะรู้สึกดีมาก และเจ้าถั่วลิสงน้อยในท้องก็รู้สึกดีเหมือนกัน มันเป็นฟีโรโมนที่อบอุ่นมากๆ และฮวาหยงก็พูดกระซิบกับคุณเซิงว่าคุณเซิงอย่าโกรธผมอีกเลยนะ ต่อไปผมจะไม่พูดมั่วแล้ว ผมสัญญาว่าจะมีชีวิตต่อยืนยาว แม้ถ้าวันหนึ่งผมตายไปชาติหน้าผมจะพยายามจีบคุณนะ คุณเซิงก็ได้แต่บอกว่าเป็นคนชอบพูดเพ้อเจ้อนะ แถมยังแอบไปเจอพ่อเขาลับหลังเขาอีกฮวาหยงก็อึ้งค้างไปแล้วก็บอกไปว่างั้นผมขอโทษจริงๆ ต้องลงโทษผมแล้วแหละแบบนี้ คุณเซิงเลยถามว่างั้นจะให้เขาลงโทษยังไงล่ะฮวาหยงเลยบอกไปว่าเดี๋ยวเขาจะชดใช้คุณเซิงเอง และเขาก็ค่อยๆปลดกระดุมเสื้อออกมา ชุดที่เขาใส่วันนี้มันค่อนข้างขับผิวฮวาหยงมาก เป็นการใส่ชุดสีดำทั้งเซตแบบดูดีมาก ฮวาหยงยิ่งใส่ชุดเข้มยิ่งทำให้ขาวไปอีก และตอนนี้ก็มายืนปลดกระดุมให้คุณเซิงดู คุณเซิงบอกเห็นอย่างนั้นนะคือใจเต้นรัวมาก ถามกับฮวาหยงไปว่านี่มันบทลงโทษหรือให้รางวัลกันแน่ ฮวาหยงก็ยิ้มและตอบไปว่าเขาเป็นคนมองโลกในแง่ดี คิดว่าบทลงโทษก็เป็นการให้รางวัลคุณเซิงไปด้วย คือแบบเออเขาอะยั่วยวนเก่งมาก แล้วก็ปลดกระดุมยั่วยวนคุณเซิงพอรู้ว่าอย่างคุณเซิงอะก็ชอบตัวเองอยู่แล้ว รู้จุดอ่อนคุณเซิงหมดเลยว่าคุณเซิงชอบแบบไหนแบบไหนถึงจะยั่วคุณเซิงได้ และหลังจากที่เขายั่วยวนอะไรกันเสร็จ คุณเซิงจะต้องไปออกงาน ช่วงนี้ธุรกิจของเขาสองคนเนี่ยมันมีเรื่องให้พูดถึงกันเยอะแยะมากมาย ก่อนหน้านี้ประธานเอ็กโฮลดิ้งขอคุณเซิงแต่งงาน ซึ่งมันเป็นเรื่อง Talk of the Town มาก เพราะสองบริษัทนี้เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของแต่ละประเทศ พอรู้ว่าสองคนนี้จะแต่งงานกันเกี่ยวดองทางธุรกิจกัน มันทำให้หุ้นสูงปรี๊ดเลย และทุกคนต่างให้ความสนใจกับบริษัทคุณเซิงมากขึ้น ก่อนหน้านี้ก็เป็นบริษัทที่ใหญ่ แต่สื่อก็ยังไม่ให้ความสนใจมาก แต่ตอนนี้กลับเป็นที่สนใจของสื่อทั้งสอง ไม่ว่าคุณเซิงจะไปออกงานไหนๆก็ตาม นักข่าวก็จะตามไป เพราะบริษัทไหนอยากจะได้สื่อ อยากจะให้เป็นที่พูดถึงอยากเป็นงานระดับประเทศ ถึงแม้จะเป็นงานเล็ก ให้อยากให้เป็นงานระดับประเทศ ก็ต้องเชิญคุณเซิงไม่ก็เชิญทาง X Holding แต่ปกติแล้วประธาน X Holding หรือ X Holding อ่ะไม่ค่อยไปร่วมงานไหนๆ เป็นบริษัทที่ร่วมงานกับบริษัทอื่นน้อยมาก จะไปงานแต่ละทีก็ต้องเป็นงานที่คัดกรองมาแล้ว คือเขาไม่ค่อยไปร่วมงานมั่วซั่วนะ เขาจะวางตัวให้อยู่เหนือคนอื่นทุกคน แต่บริษัทคุณเซิงเนี่ยจะร่วมงานบ่อย และมีครั้งหนึ่งเขาเคยไปร่วมงานเล็กๆให้กับบริษัทหนึ่งที่ถูกเชิญ เขาก็ไปตามปกติ ครั้งนั้นเนี่ยมีนักข่าวไปรอเต็มไปหมดเลย คุณเซิงก็แอบตกใจอยู่นะว่านักข่าวให้ความสนใจกับเรื่องของเขาอะเยอะมาก คนจัดงานก็รู้สึกดีใจมาก แค่ได้คุณเซิงมาร่วมงานก็เป็นที่สนใจของนักข่าวแล้ว เป็นที่พูดถึงระดับประเทศเลย แต่ก่อนหน้านี้มันมีเรื่องนึงเกิดขึ้น มันเป็นสงครามระหว่างธุรกิจ ตอนนั้นมีข่าวออกมาว่า X Holding ขอประธานเซิงแต่งงาน แต่ต่อมาเรื่องธุรกิจตอนแรกคิดว่าการประมูลก่อนหน้านี้ที่บริษัทคุณเซิงประมูลน่ะน่าจะได้งานนี้จาก X Holding แต่มันก็ผิดคาด X Holding ไม่ได้ให้บริษัทเซินฟางเข้ามาผูกขาดธุรกิจ แต่ดันไปเลือก เอช เอส Group มาผูกขาดแทนบริษัทเซินฟางไบโอ ซึ่งก่อนหน้านี้บริษัทเซินฟางไบโอเนี่ยประมูลได้ แล้วคิดว่าปีนี้ก็น่าจะประมูลได้ต่อ เพราะว่าเรื่องข่าวแต่งงานเนี่ยคงจะเอื้อให้กันแหละ แต่ไม่คิดว่า X Holding จะหักมุมโดยผูกขาดกับ เอช เอส Group เฉยเลย มันก็เป็นข่าวสะเทือนวงการมาก และหุ้นของบริษัทเซินฟางไบโอก็ร่วงหล่นทันตาเห็นเลย และบริษัท X Holding ยังประกาศเทขายหุ้นบริษัทเซินฟางด้วย ยิ่งทำให้หุ้นนั้นร่วงราคาตกต่ำมาก และนักข่าวก็พูดถึงเรื่องนี้ว่า อาจจะเป็นการงอนกันระหว่างสองบริษัทยักษ์ใหญ่ เป็นรักที่รักแรงหึงแรง เล่นถึงขั้นบริษัทหุ้นร่วงขนาดนี้ ก็เป็นที่พูดถึงสนุกปากเลย เรื่องนี้คือ Talk of the Town มาก และวันนี้เองก็เป็นงานระดับชาติ เพราะว่างานเลี้ยงนี้ได้ส่งบัตรเชิญไปให้ทั้งฝั่งเซินฟาง และก็ฝั่ง X Holding ด้วยและบริษัทเซินฟางก็ตอบรับมา ครั้งนี้คุณเซิงเซาอยู่เข้ามาร่วมงานด้วย แต่ไม่รู้ว่า X Holding จะเข้ามาร่วมงานด้วยหรือเปล่า เพราะน้อยครั้งมากที่ X Holding จะเข้ามาร่วมงานเลี้ยง แต่ก็มีการตอบกลับมา และคนที่ส่งมาไม่ใช่ประธาน X Holding นะคะ แต่ส่งตัวแทนมาเป็นเลขาชาง เลขาชางก็เป็นคนมีอิทธิพลในวงการเหมือนกัน เพราะว่าเป็นมือขวาของประธาน X Holding คือเนื้อหอมมาก ไม่ว่าจะไปทางไหน เลขาชางก็ถูกให้ความสนใจมาก และส่วนวนหลังจาก เอช เอส Group ก็เข้าร่วมงานนี้ด้วยเหมือนกัน แต่ฮวาหยงก็มางานนี้นะคะ แต่มาในฐานะเลขาคุณเซิง เขาก็นั่งที่เดียวกัน ก็เป็นการพูดคุยเรื่องธุรกิจทั่วไป ถึงแม้ในใจคุณเซิงจะรู้ว่าฮวาหยงอ่ะเป็นประธาน X Holding แต่คนในงานไม่รู้ไง เขาก็ดำเนินงานด้วยกันไป และเราจะตัดมาทางตัดเสินบ้างนะคะ ตอนนี้หน้าตาของเสินเวิร์หลางดูเครียดมาก ดูไม่ enjoy สุดๆระหว่างนั่งไปก็แต่บ่นกับเลขาช้างว่างานบ้าบออะไรเนี่ย เขาไม่อยากมาร่วมงานนี้เลย หนวกหูเสียงดังเหมือนตลาดสด ตอนนี้คุณเสินอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็มาจากเรื่องเลขาเกาถูที่เพิ่งลาออกไปได้สามวันและติดต่อไม่ได้มาสามวันแล้ว ยิ่งทำให้เสินเวิร์หลางนี่เครียดมาก เขาไม่เคยคิดเลยว่าเกาถูจะไปจากเขาจริงๆ ก่อนหน้านี้เขาก็มีโทรปรึกษาฮวาหยงบ้าง ฮวาหยงก็ให้คำปรึกษาเขาค่อนข้างเยอะ แต่เขาไม่ค่อยชอบใจคำปรึกษาของฮวาหยงเท่าไหร่ เขาก็โทรไปหาฮวาหยงว่าจะทำยังไงดี เกาถูจะไปจริงๆแล้ว นี่ฉันบอกนายกี่ครั้งแล้ว ถ้านายไม่ทำตามที่ฉันบอก นายก็เตรียมตัวโดนเลขาเกาทิ้งได้เลยเซินเวินหลางไม่ชอบคำว่าโดนทิ้ง เขาก็บอกกับฮวาหยงไปว่า คนอย่างเลขาเกานี่น่าจะทิ้งเขา เขาจำเป็นต้องให้เลขาเกาทิ้งเหรอ นายพูดมาได้ยังไง ฮวาหยงเลยบอกไปว่า ฉันรู้ว่านายเป็นคนยังไง นายเป็นพวกบ้าศักดิ์ศรี เดาออกเลยตอนที่เลขาเกาถูมายื่นใบลาออก นายคงรีบเซ็นให้เขา แล้วก็ไล่เขาออกจากห้องไปอยู่ให้ไกลลูกหูลูกตา ใช่ไหม ฉันเดาถูกใช่ไหม แต่ถ้าเป็นฉันอะฉันจะหาทุกวิถีทางเพื่อรั้งเลขาเกาไว้นะ แต่คนอย่างนายคงไม่ทำแบบนั้นหรอก ซึ่งสิ่งที่ฮวาหยงพูดอะมันจริงทุกอย่าง ฮวาหยงเหมือนมาอยู่ในเหตุการณ์ จะไม่รู้ได้ไง เขารู้จักนิสัยเพื่อนตัวเองจะตาย ซึ่งส่วนวันหลังก็ยังรักศักดิ์ศรีอยู่ ฮวาหยงก็ย้ำไปว่า ถ้านายหมดแต่รักศักดิ์ศรีบ้าบออะไรเนี่ย นายก็เตรียมตัวขึ้นคาน และเตรียมตัวโดนเลขาเกาทิ้งได้เลย และฉันเชื่อว่าถ้านายไม่รีบโทรไปสารภาพรัก เขาคงจะบล็อกเบอร์นายแน่นอน ฮวาหยงก็เตือนไปนะคะ ซึ่งส่วนวันหลังก็เถียงว่าจะบล็อกก็บล็อกไป เขามีค่าอะไรฉันต้องตามหา เออ ปากแซบไปอีก เขาเป็นคนที่ศักดิ์ศรีเนี่ยค้ำคอมาก รู้แหละ ตอนนี้รู้แล้วแหละว่าตัวเองชอบเกาถู แต่ก็ยังไม่อยากยอมรับ เกาถูเนี่ยนะ คนที่หน้าตาบ้านๆ คนที่ไม่มีอะไรโดดเด่นเลย คนอย่างเขาอัลฟาระดับ เอส เลยนะ ฐานะหน้าตาดีไปหมด จะไม่ยอมให้เบต้าหน้าตาธรรมดามาทิ้งเขาได้ยังไง เออ มันมั่นหน้ามั่นโหนกมากนะคะ ยังไม่รู้ตัวว่ากำลังจะถูกทิ้งซึ่งเขาก็ปล่อยให้เลขาเกาไปแบบสบายใจเฉิบ และสามวันให้หลัง เขาก็รวบรวมความกล้าทั้งหมด โทรไปหาเกาถู เพื่อจะขอร้องให้เกาถูกลับมาทำงานกับเขา เพราะเขาเริ่มสำนึกผิดแล้วตอนที่ไม่ได้ติดต่อกับเกาถูมาสามวัน เขาอยู่ไม่ได้ ตอนจะหลับตากินข้าวทำอะไรก็นึกถึงเกาถูตลอด ยิ่งไม่อยากนึกถึงใบหน้าเกาถูก็ลอยมา เขาเลยรวบรวมความกล้าเพื่อจะโทรหาเกาถู ให้เกาถูมาอยู่ข้างเขา แต่มันก็ต้องใจสลาย เพราะว่าเกาถูบล็อกเบอร์เขา เขาไม่เคยคิดเลยว่าเกาถูจะบล็อกเบอร์เขา หลังจากที่โทรไป สามสี่ สายเกาถูก็ไม่รับ คำตอบเดิมก็คือหมายเลขนี้ไม่สามารถติดต่อได้ มันทำให้เขายิ่งโกรธไปอีกและคิดไปต่างๆนานาว่าทำไมเลขาเกาถึงบล็อกเบอร์เขาหรือว่าเลขาเกาจะเกิดอุบัติเหตุก่อนหน้านี้ก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้แต่จะทำยังไงได้เขาเลยตัดสินใจไปที่บ้านเลขาเกาและได้รู้มาว่าเลขาเกาถูย้ายออกไปเมื่อสองวันก่อนและข้างกายไม่มีโอเมก้าด้วยมีแค่เลขาเกากับน้องสาวซึ่งมันทำให้เขายิ่งงงว่าเลขาเกาไปไหนไปอยู่กับใครและโอเมก้าที่ท้องล่ะซึ่งส่วนวันหลังอ่ะเขาอคติกับโอเมก้ามากยิ่งรู้ว่าเกาถูท้องกับโอเมก้าเขาก็ยิ่งไม่ชอบใจยิ่งทำให้ทวีความโกรธไปอีกเขาก็คิดเสมอว่าทำไมเขาถึงแพ้โอเมก้าคนนั้นทั้งที่เขามีพร้อมทุกอย่างแต่เกาถูก็แต่โดนโอเมก้าหลอกอยู่ข้างกายโอเมก้าอยู่นั่นอะไรอะไรก็โอเมก้าคนนั้นซึ่งถ้าเราเป็นเอ่อเซินเวินหลางอ่ะเราก็คงจะรู้สึกเสียใจอ่ะว่าทำไมเกาถูไม่เคยมองเขาเลยทำไมเอาแต่พูดถึงโอเมก้าคือมันเป็นความไม่เข้าใจของทั้งคู่จะโทษเซินเวินหลางคนเดียวก็ไม่ได้คือเกาถูก็หลอกเซินเวินหลางจริงๆแล้วก็จะบอกว่าอยู่กับโอเมก้าพอเป็นเซินเวินหลางอ่ะเขาก็โกรธเขาก็ไม่ชอบใจยิ่งทำให้เขาทำนิสัยไม่ดีต่อเกาถูเขาก็คิดไปต่างๆนานาก็เลยออกตามหาจ้างคนนั้นคนนี้มาคอยตามหาเกาถูแต่มันก็ตามหาได้ยากมากได้ข่าวว่ากลับไปอยู่ชนบทเล็กๆแล้วเขาจะตามหายังไงมันเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรเลยเขาเครียดมากนะตอนนี้สีหน้าเขาเลยทะมึงตึงตอนแรกกะจะเข้าไปปรึกษาฮวาหยงแต่ตอนนี้คนที่เข้ามาคุยกับฮวาหยงกับคุณเซิงอะเยอะแยะไปหมดไม่มีโอกาสได้คุยหรือขอคำปรึกษาจากฮวาหยงเลยก็ได้เอาแต่เครียดเอาแต่คิดกับตัวเองว่าจะเอายังไงดีคือตอนนี้เขารู้ใจตัวเองแล้วแหละว่าเขารักเลขาเกาถูเขาอยู่ไม่ได้เพราะเกาถูเขายอมแล้วขอแค่เกาถูมาอยู่ข้างๆเขาไม่ต้องทำงานก็ได้ถ้าเกาถูไม่อยากทำงานก็ไม่ต้องทำงานเงินเขาเยอะแยะมากมายสามารถเลี้ยงเกาถูกับน้องได้ไปตลอดชีวิตถ้าเกาถูแค่ยอมมาอยู่ข้างๆเขาแค่เขาเห็นหน้าในระยะกี่เมตรก็ได้อยู่ข้างๆเขาก็พอเขาพร้อมที่จะให้ทุกอย่างต่อให้เกาถูจะเลี้ยงดูโอเมก้าคนนั้นเขาก็จะยอมเลี้ยงดูโอเมก้าคนนั้นให้เกาถูด้วยถ้าเกาถูขอและถ้าโอเมก้าคนนั้นไม่อยู่กับเกาถูและให้ลูกเกาถูมาเขาก็จะเลี้ยงดูลูกเกาถูและเขาก็ถามกับตัวเองว่าแล้วเขาจะรักลูกเกาถูไหม เขาก็ตอบกับตัวเองว่าถ้าเด็กคนนั้นหน้าเหมือนเกาถูเขาก็จะรักเด็กคนนั้นด้วยจะไม่อคติถ้าเด็กคนนั้นเป็นลูกของโอเมก้าคนนั้นขอแค่ให้มีส่วนหนึ่งของเกาถูเขาก็สามารถรักเด็กคนนี้ได้แล้วเออเพิ่งรู้ใจตัวเองมาตั้งนานไม่รู้ใจนะคะสงสารไม่รู้จะสงสารยังไงดีตอนนี้ก็คือเหมือนหมาตัวหนึ่งที่หูลู่หางตกสีหน้าซีดโทรมเพราะไม่ค่อยได้กินข้าววันๆเอาแต่คิดถึงเลขาเกาและก็คิดว่าจะทำยังไงดีถ้าเลขาเกากลับมาแต่มันก็สายไปแล้วเลขาเกาได้ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วนะคะ
และตอนนี้เซินเวินหลางก็อยู่ในงาน แต่เขาก็เอาแต่คิดเรื่องเก่าๆระหว่างเขากับเกาถู
ในใจถึงอยากจะบอกว่าไม่อยากเจอหน้าเกาถูแล้ว ที่เกาถูทำแบบนี้กับเขาอ่ะมันเหมือนการหยาบหน้า เขาตามหาเกาถูก็ไม่เจอพยายามจะไม่คิด แต่ในหัวเขาภาพจำเกาถูยังชัดเจนเสมอ เขาจำได้ครั้งแรกที่เขาเจอกับเกาถู เขาเจอกันตอนเรียนมัธยม ตอนนั้นหลังเลิกเรียนเขามักจะไปเล่นบาส และหลังจากเล่นบาสเสร็จเขาจะกลับมาที่ห้องเรียน และทุกครั้งที่เขากลับมาจะเจอขนมกับนมที่เขาชอบกินวางอยู่เสมอ ซึ่งปกติแล้วส่วนวันหลังไม่ค่อยสนใจ จะมีคนเอาของมาให้เขาแบบนี้อยู่ตลอด เขาไม่เคยรับมากินเลย แต่มีวันหนึ่งหลังจากที่เขาเล่นกีฬาแล้วเหนื่อยมาก กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะกินของที่วางไว้บนโต๊ะดีหรือเปล่า ก็ลังเลอยู่สักพัก ก็มีเสียงหนึ่งพูดขึ้นมาบอกว่ากินเลยสิมันไม่อันตรายหรอก ปิดสนิทไว้อย่างนั้น ไม่ต้องเอาทิ้งให้เสียดายของเหมือนทุกวันหรอก ส่วนวันหลังก็หันไปตอบด้วยความเร็วแสงว่า นายมายุ่งทำไม มันเป็นของนายหรือไง และครั้งแรกที่เขาได้เห็นหน้าของเกาถู ตอนนั้นเกาถูหน้าแดงมาก เขาไม่รู้ว่าทำไมเกาถูถึงหน้าแดง เขายังจำได้ขึ้นใจเลยว่าวันนั้นเกาถูหน้าแดงแบบไหน ตัดทรงผมแบบไหน และตั้งแต่วันนั้นมันทำให้เขามองเห็นเกาถูอยู่เรื่อยๆ เกาถูเป็นคนที่ตัดผมเรียบร้อยมาก มีใบหน้าสะอาดสะอ้าน หน้าขาวๆ และทุกครั้งที่เขาเจอใบหน้าเกาถูจะแดงตลอด มันทำให้เขายิ่งเอ็นดูเกาถูโดยที่ไม่รู้ตัว ไม่รู้เลยว่าตัวเองคอยสังเกตเกาถูตั้งแต่วันนั้น และเขาก็ได้รู้จักเกาถูเรื่อยๆ และอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เขานึกถึงเกาถูก็คือ เหตุการณ์ที่เขามักจะเห็นเกาถูอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อ และเขามักจะเห็นเกาถูทำงานเยอะมากๆ ไม่ว่าจะไปห้องสมุดก็เจอ ไปร้านสะดวกซื้อก็เจอ ไป เค เอฟ ซี ก็เจอ ไปร้านหนังสือตอนดึกก็เจอ คือเจอเกาถูอยู่ทุกแห่ง และครั้งสุดท้ายที่เขาเจอเกาถูก็คือที่ร้านสะดวกซื้อ เขาก็เลยถามเกาถูไปว่า นี่นายมีสีแฝดหรือไง ฉันเห็นหน้านายทุกที่เลย นายกำลังทำอะไรอยู่ และตอนนั้นเองเกาถูก็หน้าแดงมาก ตอบแบบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง ไม่รู้ว่าจะตอบอะไรเขา และได้แต่บอกราคาของที่เขาซื้อ และส่วนวันหลังก็พูดต่อว่า หรือว่านายกำลังทำสำรวจการขายสินค้าอยู่ แต่เกาถูก็ยังไม่ได้ตอบนะคะ ส่วนวันหลังก็บอกไปว่านี่อีกไม่กี่อาทิตย์ก็จะเปิดเทอมแล้ว เลิกทำงานและกลับไปตั้งใจเรียนได้แล้ว ทำงานที่นี่ได้ตังค์ไม่กี่บาทเอง กลับไปตั้งใจเรียนดีกว่าไหม เขาก็บอกกับเกาถูแบบนี้นะคะ และในใจก็คิดว่าเกาถูกำลังทำอะไรอยู่ แล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าเกาถูมาทำงานอะไรหลายที่ เขาคิดมาตลอดว่าเกาถูกำลังสำรวจธุรกิจอยู่ แต่มันจะมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เขารู้ว่าทำไมเกาถูถึงไปทำงานหลายที่ เขาได้รู้มาว่าพ่อของเกาถูติดการพนัน และเอาเงินค่าเทอมที่จะต้องจ่ายค่าเทอมในเทอมนี้ เอาไปเล่นการพนันจนหมด ทำให้เกาถูต้องออกไปทำงานพิเศษหลายๆแห่งเพื่อจะมาจ่ายค่าเทอม ไม่อย่างนั้นก็จะถูกตัดออกไม่ได้เรียนต่อ มันทำให้เขาเจ็บหัวใจมาก เขาไม่เคยรู้สึกเจ็บปวดจนกระทั่งได้รู้เรื่องนี้ มันเหมือนเข็มเล็กๆคอยทิ่มแทงหัวใจเขาตลอด และทุกครั้งที่เขาเห็นเกาถู เขาก็มักจะเข้าไปช่วยเหลือเกาถูโดยที่ไม่รู้ตัว จากเป็นคนที่ไม่สนโลกไม่สนอะไรกลับมีเกาถูเข้ามาอยู่ข้างๆตั้งแต่วันนั้นและตั้งแต่วันนั้นเขากับเกาถูก็ไม่เคยห่างกันเลยก็จะตัวติดกันตลอดเขาก็คิดถึงเกาถูอยู่ตลอดเวลานะคะและเราจะตัดไปทางฮวาหยงบ้างตอนนี้ฮวาหยงลุกไปหยิบเค้กและดันสะดุดขาตกกำลังจะล้มแต่มีคนเข้ามารับไว้นะคะคือคุณเซิงส่วนวันหลังก็เห็นเหตุการณ์นี้เขาเนี่ยได้แต่เบ้ปากทนมองภาพข้างหน้าไม่ได้เด็ดขาดคือทำไมฮวาหยงยังแกล้งทำตัวอ่อนแออยู่ทั้งที่คุณเซิงก็รู้ว่าฮวาหยงเป็นอะไรเขาเบื่อจะเห็นการเล่นละครของฮวาหยงแล้วแต่การเล่นละครครั้งนี้มันก็เรียกคะแนนสงสารให้กับเซิงเซาอยู่ได้อยู่ดีคุณเซิงก็ทำหน้าตกใจเข้าไปประคองเอาแต่ดุฮวาหยงว่านี่ทำไมเดินไม่ดูเลยเดินระวังหน่อยสิสีหน้าดูเป็นห่วงมากและประคองฮวาหยงมานั่งโต๊ะด้วยส่วนวันหลังก็ได้แต่บิปาก และภาพทั้งหมดก็ตกอยู่ในสายตามวลหมู่มากเพราะก่อนหน้านี้มีข่าวว่าประธานเอ็กโฮลดิ้งขอคุณเซิงแต่งงานแล้วก็น่าจะเป็นคู่มั่นกันแล้วแต่ทำไมยังมีโอเมก้าหน้าสวยคนนี้มาทำท่าทีประเจิดประเจ้อมีการส่งยิ้มให้ประธานเซินเซาอยู่ด้วยซึ่งคนก็คิดกันต่างๆนานาว่าคนนี้เป็นใครทำไมถึงกล้าทำแบบนี้ต่อหน้าเลขาฉางทั้งที่เลขาฉางก็เป็นคนสนิทของประธานเอกโฮลดิ้งและดูคุณเซิงสิยังทำท่าทีสนใจโอเมก้าคนนั้นด้วยแล้วมันก็เกิดคำถามหลายอย่างมากทุกคนให้ความสนใจมากอยากจะเข้าไปถามเลขาช้างมากแต่เลขาช้างเขาอยู่เป็นนะเขารู้เขาต้องวางตัวยังไงและวางมาดยังไงทำให้คนไม่กล้าเข้ามาถามยุ่งวุ่นวายกับเรื่องนี้และหลังจากงานเลี้ยงเลิกลาคุณเซิงอยากแวะที่บริษัทก่อนฮวาหยงเลยขับรถไปส่งคุณเซิงที่บริษัทแล้วก็ขับรถกลับแต่เขาไม่ได้ขับรถเองนะคะมีคนขับรถและเลขาช้างกลับมาด้วยระหว่างทางที่ขับรถไปฮวาหยงก็นอนหลับตาเขาว่าจะกลับไปรอคุณเซิงที่บ้านสักพักนึงเลขาช้างหันมาบอกกับฮวาหยงว่ามีรถตัดหน้าครับฮวาหยงก็ตอบกลับไปเรียบๆว่าชนไปเลยไม่ต้องสนใจเขาเพลียมากอยากจะกลับบ้านแล้วแต่เลขาช้างก็หันมาบอกว่านั่นคุณเซินวนหลางฮวาหยงก็ได้แต่กุมขมับ อีกแล้วตาเซินมาอีกแล้วก็เลยจอดรถและรถกระจกลงเซินวนหลางมาหาฮวาหยงบอกว่ามีเรื่องจะคุยด้วยหน่อยฉันมีเรื่องจะคุยกับนายฮวาหยงก็ได้แต่ส่ายหน้ามีอะไรก็พูดมาเลยเซินวนหลางบอกว่าฉันขอเวลาคุยกับนายส่วนตัวหน่อยไปเจอกันที่คลับของฉันก็ได้ฮวาหยงเลยให้เวลาเซินวนหลางสามสิบนาทีแต่เซินวนหลางบอกว่าขอแค่ยี่สิบนาทีพอแล้วไปเจอกันที่นั่นเขาก็ไปเจอกันที่คลับของเซินวนหลางนะคะประเด็นแรกที่เซินวนหลางพูดก็คือปกตินายไม่ใส่นาฬิกาทำไมนายถึงใส่นาฬิกาเขาก็จับข้อมือของฮวาหยงขึ้นมาฮวาหยงก็ตอบไปสีหน้าเรียบเฉยว่าคุณเซิงให้เซินวนหลางก็ได้แต่กอกตาและตอบไปว่าอะไรก็เซิงเซิงนายไม่เบื่อหรือไงฮวาหยงก็ตอบกลับทันทีว่าไม่เบื่อจะชาตินี้ชาติหน้าก็ไม่เบื่อเซินวนหลางก็ได้แต่ถอนหายใจเขาก็เริ่มกลับเข้ามาเรื่องเขาถามฮวาหยงไปว่าเกาถูปิดโทรศัพท์แล้วฮวาหยงก็อืมแล้วไงเซินวนหลางถามไปว่าอ๋อหมายความว่ายังไงนายรู้อะไรฮวาหยงก็ตอบไปว่าเขาปิดเบอร์ก็กลายเป็นเบอร์ว่างก็เรื่องปกติไง ส่วนวันหลังก็เถียงไปว่าปกติอะไรเขาจะปิดเบอร์ทำไมฮวาหยงเลยตอบไปว่าใครจะไปรู้เขาอาจจะอยากตัดขาดกับอดีตก็ได้หรือหนีจากคนหรือเรื่องแย่ๆก็ได้ส่วนวันหลังก็เริ่มหงุดหงิดเลยพูดไปว่าคนแย่ๆอะไรนายหมายถึงอะไรตอนนี้ส่วนวันหลังก็เครียดมากและเขาก็หยิบบุหรี่จุดขึ้นมาสูบปกติแล้วส่วนวันหลังไม่ค่อยสูบบุหรี่เพราะจะโดนเกาถูบ่นตลอดและเขากลับมาสูบบุหรี่อีกครั้งเพราะมันเครียดมากต่อให้เขาจะสูบบุหรี่หมดซองหนึ่งหรือสองซองเขาก็ไม่เคยหายคิดถึงเกาถูเลยและเขาก็ถามฮวายงกลับไปว่าเขาควรทำยังไงตอนนี้เขาหาตัวฮวายงไม่เจอเลยฮวายงเลยถามไปว่านายตามหาเขาแล้วหรอส่วนวันหลังเลยตอบไปว่าใช่ฉันตามหาเขาหมดแล้วทั้งไปหาเขาที่บ้านเก่าแล้วก็ได้รู้มาด้วยว่าเขาไปอยู่ที่อื่นแล้วฉันก็ตามหาเขาให้คนตามสืบแต่เขาก็ไม่ได้เอาบัตรประชาชนไปเช่าอพาร์ตเมนต์ที่ไหนฉันก็เลยตามหาเขาไม่ได้ฮวายงเลยถามไปว่านายเริ่มใจอ่อนแล้วละสิส่วนวันหลังก็เถียงทันทีเลยว่าใครใครใจอ่อนกันฮวายงก็ตอบกลับไปแล้วก็มองนาฬิกาว่าใครใจอ่อนหรือไม่ต่างก็รู้อยู่คุณเหลือเวลาอีกสิบเอ็ดนาทีอยากถามอะไรก็รีบถามฉันจะรีบไปแล้วส่วนเมื่อหลังก็เลยถามต่อว่าเขาไม่ได้กลับไปบ้านเกิดเลยไม่ได้เข้าทำงานที่ไหนด้วยเบอร์ก็ยกเลิกแล้วแน่ว่าตอนนี้เขาจะอยู่ไหนฮวาหยงก็ตอบทันทีเลยว่าฉันจะไปรู้หรอส่วนเมื่อหลังก็พูดต่อว่ายังไงซะเขาก็เป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนของฉันถ้าเขาเดือดร้อนฉันก็พอจะช่วยได้อยู่ยังยังไม่ลดทิฐินะคะฮวาหยงเลยบอกไปว่าเขาอาจจะไม่อยากได้ความช่วยเหลือจากนายก็ได้ส่วนวหลังก็ถามทันทีว่าหมายความว่าไงฮวาหยงก็ถอนหายใจแล้วบอกไปว่าเลขาเกาเขามีลูกของตัวเองแล้วอีกหน่อยก็มีครอบครัวของตัวเองนายก็เพิ่งพูดไปเองว่าเขากับนายเป็นแค่เพื่อนร่วมชั้นอย่างนายก็คือคนนอกจะไปวุ่นวายอะไรกับชีวิตเขานักหนาส่วนวันหลังพอได้ยินประโยคนี้คืออึ้งเลยเงียบไปเลยคือลูกของตัวเองครอบครัวของตัวเองเขาเป็นคนนอกเกาถูนั่นหรอเขายังไม่ได้จดทะเบียนกับโอเมก้าคนนั้นเลยไม่ได้หรอกเขาจะไม่ยอมให้เกาถูไปยอมรับเด็กคนนั้นถ้ายังไม่ได้ตรวจ ดี เอ็น เอ เขาจะสู้จะไม่ยอมให้เกาถูตกเป็นของโอเมก้าคนนั้นเด็ดขาดไม่ได้เขาจะแย่งกลับมาคือเขาโมโหมากและก่อนจะจบบทสนทนาฮวาหยงก็ยังพูดต่อว่าเซินเวินหลางพ่อของเกาถูยังอยู่ทำไมนายไม่ลองติดต่อไปดูล่ะเซินเวินหลางก็พยักหน้าว่า เออทำไมนายถึงรู้เรื่องนี้ล่ะฮวาหยงเลยบอกไปว่าในบ้านเมืองเรามีสุภาษิตอยู่สองข้อนะวัดพังหนึ่งหลังยังสร้างใหม่ได้แต่ครอบครัวที่แตกแยกไม่มีวันเหมือนเดิมการช่วยชีวิตคนหนึ่งก็เหมือนการสร้างบุญมหาศาลสร้างวัดสร้างเจดีย์เซินเวินหลางฉันกำลังช่วยนายอยู่นะรอให้นายตามจีบเลขาเกาถูติดและอย่าลืมมาขอบคุณฉันแล้วกันเขาก็บอกกับเซินเวินหลางไปแบบนี้และก็แยกย้ายกันนะคะ